วัดบึงลัฏฐิวัน สร้างขึ้นในราว พ.ศ. 2350 สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ต่อมากลายสภาพเป็นวัดร้าง จนกระทั่งปี พ.ศ. 2500 บริษัทปูนซีเมนต์ไทย จำกัด ได้ดำเนินการจัดซื้อที่ดินบริเวณวัดบึง เพื่อขุดดินนำไปผสมทำปูนซีเมนต์ จึงได้มีการตัดถนนผ่านบริเวณวัดเพื่อความสะดวกในการขนส่ง จึงส่งผลให้การคมนาคมไปมาบริเวณวัดบึงสะดวกมากขึ้น จนกระทั่งปี พ.ศ. 2510 พระทวีได้ดำเนินการบูรณะวัดขึ้นอีกครั้งโดยให้นามว่าวัดบึง ต่อมาหลวงปู่ชาให้นามตามสภาพแวดล้อมของวัดที่มีต้นตาลอยู่มาก จึงให้เรียกชื่อต่อท้ายว่า วัดบึงลัฏฐิวัน ปี พ.ศ. 2518 กระทรวงศึกษาธิการจึงได้ประกาศขึ้นเป็นวัดที่มีสงฆ์อยู่ และได้เจริญรุ่งเรืองขึ้น เป็นวัดสำหรับปฏิบัติวิปัสสนา เนื่องจากเป็นสถานที่ร่มรื่นและเงียบสงบ ที่ตั้งวัดบึง วัดบึงตั้งอยู่ที่เลขที่ 26 หมู่ที่ 1 บ้านช้าง ตำบลท่าหลวง อำเภอท่าเรือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา